โอเค
ค่ะไม่ลง
ทีนี้มาดูทิศสุดท้ายนะทิศสุดท้ายเนี่ยคือทิศตะวันตกอย่างที่ผมบอกทิศสุดท้ายเนี่ยทิศตะวันตกสิ่งที่ห้ามเลยสีชมพูสีแดงเนี่ยสีแดงสีม่วงเนี่ยห้ามเลยทิศตะวันตกทิศตะวันตกเนี่ยได้ตั้งแต่สีอะไร
ค่ะ
นะ ได้ตั้งแต่ สีน้ำตาลเหลืองครีมได้นะครับนะฟ้าน้ำเงินดำเทาได้นะก็คือสีน้ำตาลเหลืองครีมคือธาตุดิน ฟ้าน้ำเงินดำเทาคือธาตุน้ำนะได้สองธาตุ ได้สีพวกนี้นะ เนี่ยมันก็มีแค่นี้แหละ นะในสี่ทิศถ้าเกิดคุณ ปูผ้าปูที่นอนได้ถูก หนึ่งและสถานที่ที่คุณนอนด้วยกันเนี่ยมันไม่ทะเลาะมันไม่มีค่ากันเองมันไม่ทำให้คุณหงุดหงิดแล้วเวลาคุณมานอน นะแล้วผมจะเสริมหน่อยก็คือถ้าคุณอยากจะให้ความสัมพันธ์ของคุณมันดี
อือฮึ
ใต้เตียงเนี่ยนะครับใต้เตียงเนี่ยควรจะ แปะไฟ LED สีฟ้าเป็นเส้นฟ้าให้มันเรือๆตอนคือเวลานอนเปิดมันก็จะเสริมความสัมพันธ์ของคุณ แค่นั้นแหละมันก็จะก่อบรรยากาศ
อ๋อ
เพราะบางที
อ๋อ
ถ้าเกิดบางทีแฟนอยากจะ featuring ผัวโอ้ยนอนไม่เอาเนี่ยไอ้ไฟเนี่ยมันจะกระตุ้น
พูดเลยเอง
ทำให้ทุกคน
ค่ะ
อะไรนะ
อ๋ออันนี้คือ
เอาอันนี้เรื่องจริง
อ๋อเรื่องจริงโอเค
อันนี้คือสร้างความสัมพันธ์อันนี้คือเราพูดเรื่องจริงไง
อ่ะ
มันจะกระตุ้นทั้งคู่เข้าใจไหมแล้วทีนี้บางคนถามผมอีก แล้วทิศไหนที่ต้องระวังกลัวว่าเดี๋ยวผัวจะไปมี เมียน้อยมีอะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมจะบอกให้ เดี๋ยวขอหัวใจอีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจิบน้ำขอหัวใจสักชุดหนึ่ง
เอา คนเข้ามาดูเยอะเลย
เดี๋ยวผมจะบอกวันนี้บอกเควิชาเยอะมากเนี่ย
30 โอ้นี่อาจารย์ปล่อยวิชามาเยอะมากเลยนะคะสำหรับทุกคนเลยนะคะทุกคนขอ love ให้กำลังใจด้วยแล้วก็ขอแชร์ด้วยนะคะตอนนี้21แชร์แล้วนะคะ21แชร์แล้วขอให้ถึง30แชร์เลยตอนนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะพูดต่อ ขอแชร์เยอะๆเลย
เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าใครที่กลัวผัวไปมีเมียน้อย จุดไหนต้องระวังที่สุดในบ้านอันนี้เดี๋ยวบอกเควิชาไม่
แย่นะ
ในไลฟ์ผมเองผมยังไม่เคยบอกนะเพราะว่าผมกลัวว่าเดี๋ยวเมียผมมาดู
ไม่เป็นไรคุณไลฟ์ไปนี้ บอกทุกอย่างเลยในเคล็ดลับ 35
ได้เดี๋ยวผมบอกให้โอ้โห
ขอแชร์เยอะๆเลยนะคะทุกคนค่ะ
นะเดี๋ยวผมจะบอกให้
ไลฟ์โอ้โหหัวใจเต็มเลยหัวใจเต็มเลย
ในบ้านนี่นะทีนี้เดี๋ยวผมจะเข้าเรื่องแล้วในบ้านเนี่ย
ค่ะ
ในศาสตร์ที่เรียนมาเนี่ยเขาก็จะบอกว่าที่มีหลายๆประตูเนี่ย นะพ่อบ้านเนี่ย จะ หลายใจนะก็ไปสังเกตเลยบ้านตัวเองมีกี่ประตูถ้าเกิดมี 3-4 ประตูก็ปิดให้ใช้ประตูเดียว นะแต่ทิศที่ต้องระวังในปีนี้นะทิศที่ต้องระวังที่เกี่ยวเรื่องเสน่ห์เรื่องอะไรพวกนี้นะทิศตะวันออกนะทิศตะวันออกของบ้านเนี่ย
อ่า
นะในบ้านในบ้านเนี่ยคือในหมายถึงในกล่องในตัวบ้านนะ ทิศตะวันออกเนี่ยนะ